กันเลย
ชื่อเดียวกันเลย เปิดไฟเปิดไฟ นี่อ้นสี่พันจะร้องเพลงตอนแรกอ้นออกเทป
ตอนแรกก็ดีใจนะนึกว่ามาเชียร์ ไปไปมามามาดูสคริปต์อ้าวเฮ้ยไม่ใช่หรอกที่หว่า
อ้นเดอะสตาร์
อ้นเดอะสตาร์อ่ะไปพบกับอ้นเดอะสตาร์นะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ ขอเสียงชาวข้างหลังหน่อยได้ไหม
บังเลยอ่ะตัวเลย
ชอบฉัน
ไอ้หญิง
เล็บลงลงทุกวันไม่จะรักผู้โชคดี
ไอ้หญิงเดี๋ยวบังลงให้พี่ก่อน
ไม่ใช่ ชีวิตทุกวันมี
ไว้ไว้ไม่ต้องโชว์ป้ายไม่ไม่บังไม่บัง
คนไม่ดีก็คงฉันต้องยอมรับโดยดี แต่ความเป็นคนไม่ค่อยมีอนาคต ก็คงมีนี้ช่วยกันดังๆไป มี แต่ความรักที่เธอได้หมดใจ เธอว่ายังไง คนที่ฉันมี ไม่ทำให้เธอรู้ว่าที่นี้ก็ไม่แพ้ใคร ขอรักเธอได้ไหม เสียงอยู่ไหน เธอเปลี่ยนเป็นเธอที่ไม่แน่ใจ สุดท้ายเธอเธอไม่รักก็ฉันก็พอเข้าใจดี แค่ฉันได้ทำมันได้พิสูจน์รู้สึกดี ทำเพื่อเธอให้ได้ ทั้งหัวใจที่ฉันมี หลายคนไม่ค่อยมีอนาคต ก็คงมีเท่านี้ก็เท่าที่ฉันมี แต่ความรักที่เธอได้หมดใจ เธอว่ายังไง คนที่ฉันมี จะทำให้เธอรู้ว่าที่นี้ก็ไม่แพ้ใคร ขอรักเธอได้ไหม ปีใหม่นี้ขอให้ชาวกันตราดมีความสุขมากๆนะครับขอให้รวยกันทุกๆคน ใครที่อยากได้โบนัสกันเยอะๆขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว สุดท้ายช่วยกันร้องหน่อยได้ปะ อาจดูเป็นคนไม่ค่อยมี ก็เท่าที่ฉัน ความรักที่เธอได้เข้าใจ จะว่าอย่างไร ที่ฉันมี ทำให้เธอรู้ว่าตรงนี้ก็ไม่แพ้ใคร รักความเกินจากใจ รักเธอที่ทำให้ฉันรู้ หมดทั้งหัวใจ หมดที่ฉันมี จะทำให้เธอรู้ว่าตรงนี้ก็ไม่แพ้ใคร ขอรักเธอได้ไหม สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับวันนี้นะฮะโอ้โหขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่ออ้นนะฮะอ้นเดอะสตาร์เองนะครับใครที่ไม่รู้จักผมนะฮะ ก็ขอให้รู้จักวันนี้แล้วกันนะครับ เอาละและความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ผมได้มากับพี่ชายสุดหล่อของผมนั่นเองนะครับก็ทุกคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยก็น่าจะรู้กันแล้วนะฮะว่าคนคนนั้นก็คือใครขอเสียงให้กับพี่โตโน่ด้วยครับ